ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นโคนะ เป็นตัวตำนานนะ ที่แรกมาจากลูกอมดาวนะ โคตัวนี้ราคาหมื่น ไม่ใช่หมื่นดิ 130,000เลยนะ แต่ว่าเรามี อีโวไง เราก็เลยแลกถูก แลกแค่ตำนาน แลกแค่อะไรวะ บัตรตำนานมาเพื่อ มาทำให้เป็นตำนาน <laughs> งงไหม น่าจะไม่งง โอเคมาเล่นด่านใหม่เลย อู้แต่ลูกอมดาวเว้นนี้ก็เอาโคมาเลยเนาะ แล้วก็มีเมเลียวด้วย เมเลียวเนี่ย บอกเลย ราคาถูกๆเอง ราคาถูกมาก เมเลียวนี่ ผมบอกเลยว่าเล่นได้แล้วก็เล่นดีด้วยอ่ะ
ดูกัน ก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
ลูกอมดาวมาเฉย แสดงว่า
Double 10
อะไรวะ <laughs> ไม่รู้ อ่ะ อุ้ย
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
แฟนเราออกว่ะ เขามีเนรเทศ ปล่อยไป
Double
นี่เซตที่เราเอามา
12
มีจี้ฟรีด้วย
ตาฉันแล้ว
จี้ฟรีนี้ผมชอบนะ มันดีอ่ะ เนี่ย
5
มีกักขังแล้วก็มี35ทำลายเต่าด้วย มีขังฟองอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงนี้
ตกพื้นที่
โอ้โหย แปนออกทุกดอกอ่ะ แต่ว่าชาร์โลเราไม่ออกเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
วาสนาได้เล่นตำนานกับเขาสักที
12
ตัวมันยังโหดอยู่นะ ถ้าทอยคนสองอ่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ว่า เฮ้ย มีการเอฟเฟกต์อันตราย จากอะไรวะเนี่ย จากรองเท้าโค
Double 2
จากบัฟเหรอ อะไรวะ มันกันอะไรวะ โอ้ย โดนสาบ
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยว ผมจะโดนเล่นแล้ว เขามีกุหลาบไหมเนี่ย ไม่มีแต่มีกักขัง น่ากลัวอยู่นะเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
กลับมาเชิญเราแน่เลย โอ้โห นั่นไง ขอให้อย่าขัง อย่าขัง อย่าขัง
ใช้การป้องกันนะ
โอเค อุ้ย มีพอจ่ายอยู่นะ ขายเมืองเอา นั่นแหละ ขายเมืองเอา เมืองนี้
ไม่นะ
ประหยัดตังค์ไว้ก่อน ยื้อไว้ก่อน
Double 2
เออ
หยุดพักก่อนนะ
โห เกือบไม่รอดเลยนะเนี่ย ปล่อยผ่านเอาตังค์ด้วย
Double 2
ผ่านรอบผ่านรอบ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ได้บัตร 100% อุ่นใจขึ้นมา โอ้โห แปนออกอย่างดีอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มาตรงนี้ดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ยอมเหรอ โอ้เราน่าจะวางไว้ที่12เนาะ ผิดแหละ ผิดพลาดแหละ เชิญอีกามาขังไป ขังไหม 60อ่ะ ขัง ทำลายต่อไหมเนี่ย ไม่ทำลาย ไม่เป็นไร
เจ๋งอะ
เท่านี้เราก็ โอกาสชนะเราก็แบบเยอะแหละ ไงตาหน้าเขาต้องกู้นะ แพงวะเนี่ย แพงอยู่ มันมีคูณ 200% ด้วยใช่ปะ 250% โอเค ก็ถ้าทอยคน2ก็มีโอกาสชนะนะ ตัวเบต้าสมัยนี้มัน ยังไม่เอาตัวแบบกันอะไรนะ กันบังคับย้ายมาเยอะ
มาดูกัน
ถ้าจำได้มีตัวกันบังคับย้ายก็มีเซซิลใช่ปะ
ได้เล่นเป็นคนแรก
ซึ่งตอนนั้นมันกากจัด มาต่อเลย
12
เจอคนเดิมไหมเนี่ย เหมือนจะเป็นคนเดิมวะ
ตกพื้นที่พิเศษ
คนเดิม วิกเลย ไปโชว์วิกให้ดู
สร้างแลนด์มาร์คตกพื้นที่พิเศษ
ตัวล้มจะไปวิกอะ
ตาฉันแล้ว
เฟี้ยวจัดอะ
2
โดด <laughs> นั่น
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
เว้ย ไม่ออก กลับเมืองไป
7
เรียกอีกา แล้วก็วิก
พื้นที่พิเศษ
อีกาไม่ออกอีกซะ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
เรียบร้อย <laughs> ตัวล้มแต่วิกอะ
สุดยอดนักลงทุน
13,000 เดี๋ยว รีห้องก่อน เดี๋ยวเจอคนเดิม 13,000อะไรล่ะ 130,000 ปะ เล่นเพลินๆน่ะ ตัวโคอ่ะ ขอเจอตัวโหดๆบ้าง มีไหมเอ่ย ตัวโหดๆอ่ะ โอ้ย แบมมิน่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ได้คนสองด้วยถือว่าดี ฝั่งตาก่อนหน้านี้เราได้คนแรกไง
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่โคเนี่ยมีวิธีอันมีวิธี
2
อะไรวะ
ที่พิเศษ
มีวิธีทำให้มันแบบ มันแพ้ด่าน อารีนานะเว้ยโคเนี่ย แล้วก็ถ้า มันทอยคนสองอะ พูดไงดีวะ เอ้าแพ้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย มัวแต่บ่น แพ้เฉย เจอเดทอุ้ยตัวตึงมือเลยตัวเดทเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะ
จีโหดด้วย โอเค
ได้
เย่ได้ทอยเป็นคนแรกคนสอง เฮ้ยเรามีกันวิกอยู่เนี่ยอ๋อไอ้นั้นมันเป็นเมืองผุดเนาะ เป็นแลนผุดทะลุกันวิก เราไม่มีกันเอฟเฟกต์อันตรายเลยนี่หว่า
12 ตกพื้นที่พิเศษ
นี่ป้องกัน บังคับย้าย ป้องกันดูด ป้องกันบังคับย้ายอะไรดูเบอร์เบอร์นะเบอร์เบอร์นะ เบอร์จัดเลย มา
เสี่ยงดวง
รอครับรอ
3
ขอ6นะ ลุ้นแปนได้เราจะได้แบบขังคุกเขาเจาะโล่เขาไวๆ สวย ไม่ออกว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงนี้ละกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
หายไป2ขั้น ไป สวย
2
ยังได้เบิร์ดอยู่
ตกพื้นที่พิเศษ
มาตรงนี้ ไม่เอาอุ้ยเหมือนอีกาไม่ออกนั่นไง
5
ขวาตรงนี้งั้นอ่ะโหแต่อีกาเราไม่ออกให้เห็นแล้วนะอีกาเราเท่าไหร่85โอ้โหไม่ตายไม่ตัด ตัดเราตั้ง70เลยนะไม่ตัดเฉย
12
โหโดนนะเนี่ย
ใช้การป้องกันนะใช้การ
มาอยู่หลังเขาอีก ต้องลุ้นกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วเฮ้ยไม่มีต้องลุ้นกัน เผาแล้ว กันมาเบิล
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ยังกันอยู่
11
ไม่มีสาบเนาะไม่มี
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้ยกันเราออกดีจัด กันเท่าไหร่เนี่ย55ปะ
ตาฉันแล้ว
ไม่รู้อะ มารีบปิดฉากเลยเดี๋ยวมันเกิด
12
มาตรงนี้ ตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยเราต้องวางไว้ตรง12เลยไม่เป็นไร น่าจะตายแล้วล่ะ คิดไว้น่าจะ ไม่รอด โหเล่นมันว่ะ โอเค หมื่นเอ้ยไม่ใช่13,000 130,000ถือว่าคุ้มนะสำหรับผมอะ ถึงจะเป็นตัวที่เก่าแล้วรอแบบตกเบต้าแล้วแต่ ก็รู้สึกว่ายังเล่นได้อยู่ยังแบบก้าววินได้โอ้โหสุดจัดอะตำนานโค ได้จับตำนานกับเขาสักทีโอเคคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ไปละ